ครับวันนี้ก็จะมาเล่น map Dropper
Dropper ว้า
เล่นเกม Minecraft map Dropper รู้อยู่แล้วว่าเล่นเกม Minecraft
ไปละ
อะไรครับ
ไปแล้วครับตรงไปเลยครับนี่ยังไม่มีการสำรวจใดๆทั้งสิ้น อาจจะมี fail
อันนี้อันนี้ล้วนๆ
อะไรเดี๋ยวอ่าน
อันนี้สอน
เลยนะครับ
อ่านเลยครับอันนี้ฮะปล่อยให้อ่านนะฮะปล่อยให้ทุกคนอ่านเดี๋ยวขออ่านด้วย
อันที่หนึ่งอยู่ไหน ไปดีกว่า
อันนี้ แบบ
Special Eater
มั่วล้วนๆเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย
อ้าว อ้าว อันนี้สดๆเลยไม่มีการอะไรทั้งสิ้น
อ้าว
สดๆร้อนๆ
เรียบร้อยครับ ตายครับ
Mister Garden ครับ อือหือมาเวลหนึ่งกันเลยครับ Made by Meltdown ครับ Meltdown
YouTube Mega Strike ตัวจริง
แล้วต้องขอดูก่อน
Up and down
อือ
ก่อนอื่นครับ
รู้เลย เฮ้ย
down
ผมไปก่อน
น้ำอยู่ตรงกลางมันสับ
อันนี้มันมีอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันสับสนกับสีอ่ะ
มันมีอะไรครับ
มันสับสนกับสีอะครับ
เข้าใจแล้วครับผม
ลงไปเลยครับผม ผ่านเลยครับ นั่นเลยครับ
เออ ตายครับ
ยายาสุบันยาดิโนดิวล
ก็ตายไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
มันเอ้ย
อืมคือ
งั้นผมขอสำรวจของก่อนนะครับ
สำรวจของเลยครับนี่ไงครับ
จะมีอะไรมั่งครับ ต้นไม้รู้สึกว่าอยากขุดมาก ขุดเลย
เอ้ยอย่าขุดครับอย่าขุดครับอย่าขุดครับ
อยาก
เอ้ยใครตีผมครับ
ไปเล่น เล่น map Dropper ดีครับ
คุณตีผมเหรอครับ คุณตีผมเหรอ คุณตีผมเหรอ
เขาบอกให้เล่นก็เล่นดิเฮ้ย
คุณตีผมเหรอ คุณตีผมเหรอ คุณตีผมเหรอ
นี่นี่
เฮ้ยเกือบรอดแล้ว
คุณตีผมเหรอ คุณตีผมเหรอ
เฮ้ยหยุดตีกันได้แล้ว
พอละหยุดตีกันได้แล้ว
ด่วนด่วน
อ้าว ตายไป
มาเล่น map Dropper แล้วเราเรา drop
โคตรดับ
double
เอ้ย
โอ้โหเกือบครับผม
เกือบครับผมช่องเดียวครับผม
อืม
ใช่ครับ
โคตรยาก
วิ่งมาเลยครับผม
ว่าเลโอเลโอเลโอ
เร็ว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 เร
คุณ
็
โอ
ทานอย่าลืม
วเร็ว
เลโอ
นะพรุ่งนี้ของผม
ไม่ใช่แล้วครับ
ฮะ
อย่าลืมนะพรุ่งนี้ของผม
เอ้ยแล้วจะมาบอกอะไรตอนนี้
เออตกครับผม เอ๊ครับตายครับ
โอ้ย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 
ไปแล้วไป
คุณทานเล่นเล่นอันเดิม
โอ้ย โอ้ยไป อู้
คุณทานเล่นอันเดิมนั้นไหม
ตายไหมครับอืมเรียบร้อย
เอ้ย
คุณทานเล่นอันเดิมนั้นไหม
เป็นลายที่ ลายเอ้า
เฮ้ยอย่าตีกันดิเฮ้ย
ไอ้ตีพี่โตตีก่อนเลยหนูวิ่งมา
ไม่มัน มันมือมันลั่น
มือกินถั่วรอดละ
เอ้ยเอ้ยคุณพร้อมเขารอแล้วครับพร้อมรอแล้ว
เฮ้ย ไอพร้อมไอพร้อมรั่ว
เออ
ไอพร้อมรอดเหรอ
รอดละฆ่าตัวตายขึ้นไปข้างบน
โอ้ ย
คุณพร้อมก็รอดไปแล้วงั้นเราก็มา
หนูกดปุ่มมันนั้นไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยครับตาย
เรายังไม่รอดเลย
กดปุ่มไปแล้ว กดปุ่มนั้นไปแล้ว
อะไร
ไปหลุมอื่น ไปหลุมอื่น
มามาหลุมที่สองเลยครับ
ไปหลุมอื่น
ต้องขอบคุณคุณพร้อมนะ
โอ้โห หลุมสอง
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันเขียนว่าเลเวลสองเปล่า
ฟิว
หนูเห็นอะไรเขียวๆไม่รู้ ก็เวลสองหนูเห็นเลย
โอเคเลเวลสอง
ไปเลยจ้าระวังนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเว้ย
ขวา
คนสร้างมึงสร้างได้ดีมาก
เออสังโคดีอ่ะ
ไหนหลุมไหน
ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าบางทีวันนี้อาจจะอาจจะมี พูดคำหยาบกันบ้างนะครับ
เอ้า ก็มีทุกวันนั่นแหละครับ
แต่ไม่ก็ต้องพูดทุกพาร์ทแหละ
เออ
ก็มีทุกวันนั่นแหละครับ
อ้าว
เรามีวิธีเกรียนๆไหมครับ ผมรู้มีวิธีเกรียนๆนะครับ
ทำไมครับ
จะโดนตัดใช่ไหมครับ
ทำไงรู้ไหมครับ
ทำไงครับ
ขุดลงไปเลยครับ
โอ้ยเออ
ขุดลงไปเหรอครับเขาไม่ขุดนะ
ผมอยากขุด
ผมอยากขุดไปดูเลยครับ
รู้สึกทำไมอันที่สองนี่มันจะยาก
ขุดยากมากครับ
ไปดูเลย
เฮ้ยอย่าขุดดีครับ
เออ
เรียบร้อยไปแล้วครับผม
ขุดทำไมครับเขาอยากเขาไม่ให้ได้ขุดเขาเขาไม่ให้ขุด
ไอ
ลงไป
ก็ไม่
ตี
นู่น
ต้องขุด
ครับ
เลย
ครับ
เฮ้ย ใครลงไปข้างล่างตายวะ
คุณพ่อครับอย่าทำสงครามกับผมเลยครับ ผมขอร้อง
ว่ามีกระต่ายเดี๋ยวครับนี่วิ่ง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 
มี
วาเลยโอ้โห
อ่ะ
โอ้ว้าวโอ้
ไม่ไปถึงไหนก็ตายแล้วครับ
โอ้โอ้
ไปไม่ถึงไหนก็ตายแล้ว
มาดูกันดีกว่า โอ้
เกือบจะรอด
ข้างล่างนี่มันมีบล็อกล่องหนอยู่
ผมขอ
แล้วก็มีหินอยู่ mega dropper อีสเตอร์
เอาเลยนะครับหนึ่งสอง สาม
หนังมีธงชาติไทยด้วย
โอ้โห ไม่ตายเลยครับ
คนสร้างก็พอสมควร
โอ้โห ไม่ตายครับผ
<laughs> แหลกครับผม
ม ไม่ได้แหลกครับผม มันฝีมือล้วนๆ
<laughs>
ลงไปแล้วตาย
เมื่อกี้มันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคครับผม
เออ ไปเลยครับ
ตายครับผม
ผมบอกเลยไงครับว่ามันแหลกครับ
เออ
เหรอครับ
ครับ
ผมคิดว่าไม่แหลก ผมก็เผลอดีใจครับ
ไปเลยครับครับ
สุดท้าย งงครับ
ไปเลยครับ
อ้าว
โดดครับผม โอ้โห ไม่ตายครับผม เฮ้ย ไม่ตายของจริงครับผม
เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวก็ตาย
เชื่อเดี๋ยวไม่ตายแล้ว
เชื่อเดี๋ยวก็ตาย
ไม่ตาย
ตาย
อือหือ
เออ
วัดลนดาด
เดี๋ยวชื่อมันก็ตาย
ไม่ตายจริง
อ้าวเหรอ
เออ มาลงน้ำ
ไม่แต่ตอนนั้นมันก่อนหน้านั้นมันโดนอีกไหมเหรอ
ตึกมันโดนตึก
อืม มันโดนตึก
เออเออ ก็มันมีปุ่มให้ฆ่าตัวตายไหมล่ะ
แล้วก็ไปไปไหนอีกครับ
มันมีตรงไหนฆ่าตัวตายก็ฆ่าแม่ง
โดดนี่แหละครับ
ข้างล่างเลย
เออใช่โดดลงไปเลย
ไปครับเวลสาม
แล้วก็ โซนที่สามครับ
ไม่เวลสามครับ
โซนที่สามครับ
ตรงนี้หรือเปล่าครับ
คุณทานครับ คุณทานครับคุณยังไม่ผ่านสักด่านเลยนะครับ
ใช่ไหมครับ คุณก็เพิ่งผ่านไม่ใช่เหรอครับ
เออ อันนั้นมันเป็น
เออ
เรียกว่าอย่างไรดีครับ
เป็นเลย
สับสนมากเลยครับบั่นสามนี่ครับ
อืมซับซ้อนมาก
คุณพร้อมครับคุณพร้อมครับ ด่านนี้ยากไหมครับ
โคตรยากเลยครับ
โอ้โหย
มือหัวครับ
โอ้โหย ตายแล้วครับ
เล่นไปกันเลย
ลงไปเลยนะครับ ลงไปแล้วครับ ลงไป
เอา
ผ่านหรือเปล่าครับผมก็มาลุ้นกัน
ไม่ผ่านครับ
จุ๊บเออเกือบลงไปข้างล่างได้เลย
เดี๋ยวผมจะโชว์ผ่านให้ดูนะครับผม
เออทำไมเหล็กเออ
เอ้า มาเลเวลหนึ่ง
ใครวะ
ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วครับ
หนึ่ง สอง สาม โดดแล้วครับ
ไปเลยครับ ตายครับ
ตายครับ เรียบร้อยไป
เรียบไม่ร้อยเรียบไม่ร้อย
เออเกือบ
เอาไม่ตาย
ไปแหลก
กระตุก
ไปครับ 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 ผมมี อันนี้คืออันนี้คนนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ
รู้สึก เอ้า ใครตีครับ
คนนี้เขาจะมาเล่นเอ้ย
อย่าสิครับ
เกือบตก
อย่าตีสิครับ
คนนี้เขาจะมาเล่นใน channel ของของเขาเอง
ผมก็มี channel ผมนะครับ
ชื่อ
ชื่อ
Smoke Smoking สิงโต
Smoking Singto ก็ฝากกด subscribe นะครับ ตอนนี้ไม่มีคน subscribe เลย
สับไม่ไข
สักคนเดียว
ของผมเป็นคุณเศรษฐาน channel นะครับ ช่วย subscribe กดไลค์ subscribe แล้วกดแชร์
ว้า ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ พูดใหม่สิครับ
โปรดนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้ว โปรดกดไลค์กด
สับสับคุย
subscribe กดแชร์นะครับ
Channel
ผมอาจจะไป subscribe channel คุณก็ได้ อย่าลืมนะครับว่าตอนกลางคืนผมจะไปหา คุณ
Channel Smoking Singto กับ Channel คุณสายทาน
นะครับฝากติดตามด้วยแล้วก็มี channel นึงครับ ชื่อ channel ความซ่านะครับ ซึ่งแม่งไม่รู้ แม่งเป็นเด็กนะฮะ แม่งปกติเขามีชั้นชั้นนง channel ชื่อเท่ๆนี่ชื่อตัวเองเอาล้วนๆเลยครับ
ครับใช่ครับ ชื่อผมก็ชื่อว่า
คุณ
ผมก็ชื่อว่าสิงโตครับ
คุณเป็นซุปเปอร์ไซย่าเหรอครับ
แล้วว่าผมชอบดูวันพีซและชอบ
ย่าหรือเปล่า
แล้วชอบไออันนี้มาก
อ้าว
มันชื่อว่าอะไรนะ
ผมชอบการ cast เกมมากเลย
การชอบตายมาก
จำไม่ได้เลยครับ ที่นามสกุลเป็นสโมกผมก็เลยชื่อ Smoking Singto ไปเลย
ผมจะได้ผ่านสักด้านไหมเนี่ย
ผมก็วิ่งตามคุณทานมาครับ
กูหนัง
คุณทานวิ่งอย่างเร็วและแรงมากครับ
อุ้ย
เร็ว
อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดิ
ตาย
แป๊บนึงครับ โอ้ยอัดคลิปอยู่ เอ้ยกดปิดไปแล้วอ่ะ
เออคุณสายทานก็กดปิดไปแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปสองนะครับ
ไม่ต้องหรอกครับ
ไอ้สอง
เอาทาน
กลับมากันต่อนะครับกับเกมนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เลย
ใครวักกรด
เมื่อกี้นี้กดผิดครับ
ว่าจะ ว่าจะผลักลงมาตรงนี้เลย
แม่มาเดือนครับ แม่มาเดือนแล้วก็
เฮ้ย
โอ้ตะกี้นี้แม่ไม่น่ามาเลย
เอ่อ
โอ้ย
mega dropper
กดผิด
ตูดทอง
เออไปกันเถอะครับ
ฆ่าตัวตาย
ถ้าผมผ่านได้ก็ดีนะครับ
โอ้โหข้างล่างครับ พื้นดินล้วนๆ
ผ่านเลยครับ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 เอาเล่นครับ
เออ มึงจะยากยาก
ไปเป็นครั้งที่สอง เอ้า ใครตีครับ
ไม่รู้
คุณ
ไปครับไปครับต่อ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 ครับ
คนพร้อมก็ตีผมอยู่เรื่อยเลย
ไม่ใช่
ต่อครับต่อครับ ลงไปเลยครับ ลงมาเลี้ยวเลี้ยว
ตีผมอยู่เรื่อย
ลงกางเกงในไปเลยครับ
อ้าว ทำไมทุกคนอ๋อ
อ่ะโอเคลงไปละ
คลิปนี้น่าจะยาวนะ
ลงไปละ
อย่าครับ
โอเค
ต้องผ่านให้หมด
ยาวแน่นอนครับ
ผ่านไม่หมดเราไม่เลิก
ยาวแน่แน่นอนแน่แท้เลยครับ
ตอนนี้จะมีตัวเหี้ยมาหานะครับแต่ไม่กลัว
เอ้
อย่าพูด
อะไรครับ
ยอย่าพูดคำหยาบสิครับ
คำหยาบสิครับ
พูดพร้อมกัน
มันไม่ดีนะครับผม
ถ้ามันดี
นั่นครับ อืมเดลี่กินเนลโอ้โห
อืมอืม
ใครมาใครมา
โดดหนึ่งสองสาม
จะมีคนมาหาคุณตอนมืดนะครับ
อุ้ยเจออะไรครับ
ใครครับ
บี้ครับ
เอาตาย
ฮะ
บี้ครับ
อะไรคือบี้ครับ
ก็ซอมบี้ครับคิดได้รู้นะ
แต่ผมปิด difficult นะครับ
ปิดเหรอ
เปิดเป็นโหมด difficult ดีกว่าครับ
จะเปิดทำไมครับ
จะได้ให้ซอมบี้มันโดดกับเราครับ
<laughs> ซอมบี้มันจะเกี่ยวอะไรอะไรครับ ความจริงต้องทำอันนี้เป็น
ถ้ามัน
อี พี เดียวนะฮะแต่ตอนแรกก็ทำ อี พี เดียวแต่แม่มาพอดีก็เอางเวนเลยอะ ก็
ส่วนผมก็ทำแค่อี
เลยต้องทำเป็น
พี เดียว
เอาข้ามไปฝั่งนู้นเลย
<laughs> ต้องทำเป็นสอง อี พี ครับเอ้ยเออใครอยากดู อี พี เต็ม อี พี เดียวเลยก็ต้องไปดูของ Channel Smoking Singto Smoking เอ็ม ดี
Yo what's up yeah yeah
เดี๋ยวพวกผมก็จะมาอัดคลิปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ
ผมอาจจะเล่นเกมอื่นมั่งครับแต่ว่า
เออเอา
อื
เฉพาะในโทรศัพท์
ม
ยังไม่ตายจ้า
แต่ผมอาจจะเล่นในคอมด้วยนะครับ
ตายเลยครับ
ไม่ตายนะครับ
ส่วน
ส่วนผมครับ
อ้าวเพิ่งตายครับ
คอม
ส่วน channel ของพร้อมซาซานะครับ
คอมพัง
ก็เล่นพวกเกมเศรษฐีพวก
ไม่มีคอมเล่นครับ
พวก
ส่วนผมไม่มีคอม
เกมไลน์ลันเจอร์ด้วยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ส่วนผมไม่มีคอมเล่นครับ
แล้วบอกมีคอมอ่ะ
เลยไม่ได้ ฮะ
แล้วบอกมีคอม
ก็มีอะแต่ว่าแม่ไม่ให้เล่น ของแม่
เออเนาะ
ของพี่มันเล่นแล้ว แต่ว่ามันพัง มันไม่ได้พังหรอกมัน
เล่นเกมเล่นเกมบ้างเลยลองมาทดสอบ
มัน มันกระตุก
ลองมาดูด่านสี่นี่ครับ
มันกระตุกนะครับ
โอ้โห ด่านสี่
เอ้ยเกือบผ่านแล้ว
ด่านสี่โคตรเชี่ย
รู้วิธีเล่นแล้วครับ
อย่าพูดคำหยาบสิครับ มันไม่ดี
เราควรพูดให้น้อยนะครับ
ต้องเล่นคำต้องเล่นด่านสามก่อนนะครับ ไม่งั้นคุณจะ
คุณลองไปดูด่านสิครับ
ผิดกฎ ผิดกฎกติกา
ผมลองมาเล่นให้ดูไหม ด่านสี่เขียวอือสลาม
ยิ่งเหรอ
เออจริง
โอ้โหสลามเต็มที่เลย
รอ
อ้
เหรอครับ
ตาย
อ